รรมชาติกำลังเอาคืนพวกเรายังแสนสาหัสดูดิ นี่คือสภาพเหตุการณ์ทั่วโลกทั่วโลกจริงๆแล้วเกิดขึ้นพร้อมกัน กิจกรรมทุกรูปแบบที่มนุษย์กำลังทำในทุกวันนี้มีผลต่อธรรมชาติสูงมากจนทำให้โลกใบนี้กำลังเข้าสู่ยุคที่เรียกว่า Anthropocene เริ่มต้นที่น้ำท่วมปากีสถานเสียชีวิตมากถึง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า คน และบาดเจ็บมากจนถึง หมื่นสองพัน อินเดียก็โดนลามมาจนถึงแอฟริกากลางที่หนักที่สุดในรอบ สามสิบ ปี คนในประเทศ สี่แสนกว่าคนน่ะต้องอาศัยที่พักชั่วคราวฝุ่นที่เกาหลีใต้นะใครจะไปเตรียมตัวพร้อมด่วนตอนนี้รัฐบาลงัดงบออกมาจนถึง หกจุดหนึ่ง ล้านล้านบาท เพื่อเตรียมรับภัยพิบัติธรรมชาติจีนก็ไม่รอดในเมืองเสฉวนน้ำท่วมหายนะรุนแรงมากที่สุดนะตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ดข้ามฝั่งมาที่อเมริกาแคนาดานี่คือดูนะ
คนจากที่ไม่เคยต้องใส่หน้ากากอนามัยก็ต้องหยิบมาใส่ แล้วต้องเป็นชนิดที่ป้องกันควันแบบนี้ด้วย
ท้องฟ้าที่อเมริกาส่งสีแบบนี้เพราะว่าเป็นผลมาจากแคนาดาตอนนี้คือร้อนแบบร้อนที่สุดเขามาเตือนพวกเรากันแล้วนะเว้ยแกรู้เปล่าแค่ปีที่แล้วนะเว้ยหายนะที่รุนแรงที่สุดในปีที่ผ่านมาสามลำดับที่รุนแรงที่สุดฝนพันปีที่เกิดขึ้นที่จีนเรียกว่าหนักที่สุดในรอบพันปีสองไต้ฝุ่นลาอีที่ฟิลิปปินส์ซึ่งเป็นระดับห้าที่สุดคือแผ่นดินไหวที่เฮติที่ผ่านมาบ้านเป็นแสนๆหลังถูกทำลายแล้วเสียชีวิตเป็น
ส่วนบริ
สองพัน กว่าคนบาดเจ็บไม่ต่ำกว่า หมื่นสองพัน นักวิทยาศาสตร์กำลังออกคำเตือนให้ทุกประเทศในโลกรวมทั้งประเทศไทยเตรียมเจอรับมือกับอากาศที่เรียกว่าอากาศสุดโต่ง